ครับ
ครับผม
อ่ะพาน้องคนแล้วหนึ่ง
โซนมากตาต้า
ผมทำตามพี่ผมครับ
ใช่ ที่สุดเลย เรื่องนี้
เอาวันนี้มาร่วมงานโออิชิเป็นไงบ้างชาบูชิ
ครับ
ครับผม
ก็ดีใจมากเลยครับต้อง congratulation ที่
ใช่ครับผมพี่สกายของเรา
นานิสกายนะครับก็ดีใจมากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนตัวกินชาบูชิอยู่แล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ก็น่ารักมากๆก็ก็เป็นแบรนด์ที่ดีครับก็อยากจะฝากชาบูชิกับทุกคนด้วยครับ
ใช่ ครับผม
จริงๆเราชอบเมนูไหนถ้าถ้าเข้าไปกิน
ผมว่าผมชอบชาบูผมเดาตาต้านะผมว่าซูชิ
โอ้โห อ่ะ ใช่ผมชอบ I love sushi มากครับผม
ใช่
เอาทำไมอ่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผมใช่
แซลมอนเลยนะชอบมากผมก็ชอบชาบูเนี่ยชาบูชิ
เอ นี่ชอบชาบูผมชอบแซลมอนใช่ไหมนี่เรามาเจอที่ชาบูได้
อ่ะแล้วพี่เพิร์ธชอบกินนะครับเป็นชาบูต้องมีอะไรส่วนผสมอะไรที่ต้องกินตลอด
ต้องมีอะไรอะครับ
ต้องมีแซนต้า
ต้องมีซานต้า
อ่านี่
กินกันต้าเหรอ
เราเล่นผมผมชอบชอบอย่างชอบเนื้อเนื้อที่มันแบบเนื้อลายๆ
<laughs> อ่า
รู้สึกว่าขาดไม่ได้น้ำจิ้มนี่ก็สำคัญ
อืม
ใช่ครับ
จะนุ่มๆหน่อย
นุ่มๆผมชอบมากแล้วก็อาหารซีฟู้ดนี่ก็ชอบมากตาต้าชอบไหนบ้าง
ใช่ไหม ครับผม ชอบเอ่อชอบแซลมอนจริงๆนี่ก็ได้นะครับซูชินี่ก็ชอบหมดเลยเอาจริงๆ
แซลมอนก็ชอบ
เอ่อเนื้อของชาบูก็น่าลองครับผมใช่
น่าอร่อย
แล้วเป็นไงเมื่อกี้เราเห็น สองคนเขาเต้นด้วยมีเพลงด้วย
น่ารักดีครับพี่
อ่ะเป็นไงเราได้ท่าแล้วเรามาทุกคนเขาเต้นได้หมดเลยนะเมื่อกี้นะ
โอ้โหเรื่องเต้นนี่ต้องปรึกษา
น่า
อ่า อ่าเราสายเต้นอยู่แล้ว
อ่า เมื่อกี้ผม
ยังไงสิ
ผมศึกษามาแล้วนี่อะไรสักอย่าง
จะบอกแล้วได้แค่เนี้ย
ใช่ครับ
อ่าแล้วดูพี่เพิร์ธได้แค่ไหนนะพี่เพิร์ธได้แค่ไหน
ไม่เสียแรงที่เป็นน้องพี่
เธอได้เท่าไหร่
ครับ
อ่ะพี่เพิร์ด
ถ้าน้องแซนถ้าถ้าตาต้าได้แค่นี้
นี่อยู่ไหม
นี่
นี่
อันนี้ทำทำคนละข้างทำคนละข้างเอ้ย
หนึ่งสองสามเฮ้อ
ไอ้เอ้ยปับนี่อ่า
จบสวยจบสวย
จบสวย ผมมีท่าจบ
เมนูใหม่เมนูใหม่ Rush Dinner
Ending Fairy
อ่ะเป็นงานงานเราสองคนดีกว่า
ครับ
แฟนคอน
ครับ
แมนคอน
สองรอบบัตรโซเอาหมด
อืม
เร็วมากจริงๆแบบ
โหเร็วมาก
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบสนับสนุนเราเร็วขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
สองรอบหมดแค่ภายในสี่สิบนาที
จริงวันนั้นยังยังคุยกับพี่เพิร์ธอยู่เลยว่าแบบอุ้ยเราไม่ได้คาดคิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนของทุกคนจริงๆครับ
ดีใจมาก ครับ ใช่ ก็ จะตั้งใจนะจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็เชื่อว่าแบบหลาย
ใช่ครับ
ๆ คนน่าจะไม่เห็น part ที่เป็น PerthSanta แบบแท้ๆจากที่ผ่านมาอันนี้ครั้งแรกเลยที่ที่จะได้เห็นแบบครบรสเลยครับ
อืม เรียกว่าเล่นหลายมุมมากขึ้น
เออมีคอนเซ็ปต์อะไรนะเรา
ผมรู้สึกว่าจริงๆอยากให้งานนี้ครบรสที่สุดเลย
ครับผม
มันจะมีทั้งความน่ารักความสนุกสนานทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นต้องมาจอยกับเรามันจะเป็นคอนที่มันจะไม่มีความอ่อม
อืม แน่นอนอยู่แล้วไม่ขาดไม่ได้ ใช่ครับผม
แล้วเราสายน่ารักอยู่แล้วด้วย
เราจะเต้นไหม
นี่น่ารัก
อ่า
ไว้
อ้าวผมน่ารักแต่
ก็จะคุย
อาจจะจะ ดี
จริงๆเราจะได้เห็นเต้นมั้ย เต้นแบบ
จัด
อ้าว
เต็มรูปแบบ
แน่นอน
แน่นอนครับผมผมว่า
ไม่ใช่มันต้องเต้นคู่มันเป็นแฟนคอนคู่
เออเราเป็นดูโอ
ใช่ครับผม
เพิร์ธเพิร์ธจะเพิร์ธจะมาโยนให้ตา
ไหมดูโอไหม
ผมอาจจะยืนตบมือให้กำลังใจอยู่อะไร
ต้าเหรอ
อ่ะขอท่าหน่อยค่ะ
ไอ้ คุณจะตบมืออย่างเดียวได้ยังไง
ก็ก็พยายามอยากอยากอยากซ้อมอยู่รู้สึกว่าก็อยากเต้นให้เป็นครับแต่ด้วยด้วยตาต้ากับผมมัน การเขาเรียกว่าประสบการณ์การเต้นมันแบบมันเป็นฟ้ากับเป็นหมากับเครื่องบินนะ
เอ้ยโอ้โหไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่อ่ะ อ่ะ
หมาของเครื่องบิน
<laughs> ไม่ ไม่แต่อาจจะเห็นพี่เพิร์ธเต้นในแบบอาจจะเป็น way ที่
เวน่ารัก
น่ารักอะไรอย่างนั้นอ่าใช่ก็
อ่ะก็เท่ๆก็ไม่แน่นะถ้าแบบซ้อมเลยเนี่ย
ด้วยความที่ตาต้ามี
ใช่ครับ
skill ตรงนี้เยอะเราได้แบบว่าต้องฝึกพี่เพิร์ธตรงไหนว่าพี่เพิร์ธต้อง
ครับ
warm ร่างกายตรงไหนถึงจะได้แบบว่าสนิทกับร่างกาย
ครับ อ่าจริงๆก็ทำความรู้จักมันบ่อยๆครับทักทักหามันเยอะๆเจอนั่นแหละ
สวัสดีเพื่อน สวัสดี
คุยกับมันเยอะ
โอ้สวัสดีคนบ้าอะไรจะมาคุย
ๆครับ
อะไรอย่างของตาต้าเตรียมไว้ยังไงบ้างใน part ของเรา
ครับผมก็จริงๆก็เออมีเตรียมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงคุยคุย process ของงานครับผมว่าจะให้ออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ แต่วางเพลงเกือบครบแล้วนะครับตอนนี้
ใช่
เออ
คือเหลือแค่แค่บางช่วงแต่ก็คือส่วนใหญ่ก็
เกือบ
วางครบแล้ว
ใช่วางครบแล้วแล้วก็คิดแบบ
ครับ
ชุดคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ
อืมอืมแต่เมื่อมันโซเอามันมีความกดดันนะเพราะความคาดหวังที่ทุกคนอยากมาเห็น
นิดหนึ่งครับรู้สึกว่า
ใช่ครับผม อยากทำ
ให้มันดีกว่าเดิม
มันให้มันดีที่สุดครับผม
ครับ
อยาก อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนครับผมใช่
ครับ
อย่างพี่เพิร์ธก่อนอย่างพี่เพิร์ธก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้อะ เออ มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพนิสัยไม่ดีมากๆผม
เออ
เขาก็แบบถือโอกาสตรงนี้ขึ้น
ใช่ผมไม่ชอบเลย
ใช่
มาแบบ
ครับ
ฉวยโอกาสเลย
คือก็ อย่างที่รู้สึกว่าเออไม่น่าไปโกงเขาเพราะว่าเพราะว่า
ใช่ เงินทุกบาททุกสตางค์มันหามายากครับ
ใช่ แฟนคลับเขาตั้งใจมาหาศิลปินไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนก็ตามนะคุณแบบ
ใช่ครับ
คุณแม่งไม่มีสมองก็พูดเลยหมายถึงว่าแบบมันมันไม่ควรมาทำมาโกงอะไรนะผมไม่ชอบ
อืม ใช่
ใช่แล้วสงสารคนเขาบางคนเป็นเด็กผมเห็นแบบเด็กเด็กกับเด็กมากไปขอเงินพ่อแม่มา
เด็กมาก
ใช่
แล้วการที่แบบสี่พันเนี่ยสำหรับบางคนมันไม่ได้เยอะแต่คุณค่าเงินแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อ่ะ อ่ะ
อย่างถ้าเป็นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเขาจะเก็บเงินกี่
ครับ
เออ
ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่มันไม่ควรผมจริงอยากจะอยากจะช่วยแบบ
ใช่
เอาให้ถึงที่สุดเลยไม่ชอบเลย
จริง
เออ
ครับ
คนที่แบบว่าทำนิสัยอย่างนี้
เออแบบมิจฉาชีพ
จริงๆก็อย่าเลยบางคนเขาเก็บเงินมาจริงๆเขาคือความสุขเขาเราไม่รู้ว่าเขาจะไปคิดอะไรหรือเปล่าเขาแบบเงินนั่นมันแบบก้อนนึงที่เขากว่าจะเก็บมามันคือแบบความฝันที่เขาที่ได้มาเจอมาเติมกำลังใจแต่คุณไปทำอย่างนี้มันไม่ได้เรื่อง
อืม ใช่ หยุดเลยครับผมผมเงินที่มันหามาได้อย่างนี้มันมัน
เออมันไม่
คุณรู้สึกภูมิใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหยุดดีกว่าครับ
ใช่
แล้วอย่างอนาคตมันจะมีแบบแนวทางป้องกันยังไงไหมคะ
ครับก็จริง
แบบกับเรื่องแบบนี้
จริงๆอยากจะเตือนทุกคนนะที่แบบดูแบบเออเขาเรียกว่าแบบ
อืม
ในการทำอะไรพวกเนี้ย
ใน ครับ
หรือว่า process ที่มีเงินเลยนะอยากให้ทุกคนค่อยๆดูก่อนใจเย็นๆว่าคนนี้ชัวร์หรือเปล่าว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก่อนที่เราจะโอนเงิน
อืม เอา อาจจะเอาชื่อไป search หรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ใช่ เราต้องค่อยๆดูอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนเลยนะไม่ดู
ใช่
เออเราไม่มีบัตรไม่เป็นไรแต่เงินต้องอย่าอย่าไปเสียให้กับพวกนี้ต้องค่อยๆดูใจเย็น
อืม ใช่
ก็คืออย่าไปสนับสนุน
ๆอย่าไปสนับสนุน
เพราะว่าถ้าใครไม่ได้บัตรอาจจะดูออนไลน์ได้
ใช่ได้ได้ครับ
เพราะเรายังมี live streaming
แล้วมี live streaming มีอะไรแบบนี้ใช่
ไม่ต้องซื้อบัตรราคาเท่าใครเขา
อ่า
อ่า
ต่อตาต้าคาดหวังแล้วคาดหวังแล้ว
คาดหวังนะที่สุดเลยมา
โอ้โห
เล่นซะยากเลยมายืนตรงกลางเลย
อ่าตาต้าอ่า
เอายากแล้ว
อ่าตาต้าพี่คาดหวังแล้วอ่ะพี่
แหม
นะพี่เป็นมือให้
พี่ไม่พี่ช่วยกันช่วยกันอยู่อยู่ตรงกลางด้วย
อ่า อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
อะไรนะไม่ต้องซื้อบัตรราคาเท่าใครเขา
ไม่ต้องซื้อบัตร
เออ
แค่มาดู PerthSanta
นั้นก็พอ
นั่นก็พอ
พี่รักน้องนะเอยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอเคลียร์ก่อนทำไมจบไม่บอกรักกันตรงนี้ทำไม
รักเขาจริงๆรักรักแบบรักผมอยู่รักน้องมาก
เออ
ใช่อุ่นใจเมื่อมีเขา
ครับผม
ครับ รักเธอนะเอ่ย
มันล้นมันล้นใจเนอะมัน
แล้วเธอแล้วเอ่ย
บอกรักกันตลอดเลยเนาะ
ตอนแรกเมื่อกี้พูดภาษาไทยร้องไห้แล้วนะ
จริงผมไม่ ผมไม่เขินเลยในการแบบแบบบอกอะไรเขาอะไร
พูดภาษาไทย ไม่เพราะว่าเรา
ใช่เพราะเรารู้สึกแบบ
แต่แต่หูแดงหูแดง
อะไรนะเออโห
มันมันมัน
เอ้
มันบอกรักกันบ่อยมากหมายถึงว่าความเป็นพี่น้องแบบว่าเออเพราะว่ามีด้วยกันแล้วมัน
ย
ครับ คือไม่เขินเขินนะเวลาเราจะจับหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะจะจะอะไร
ใช่เอาจริงๆเป็น <laughs> เอาจริงๆมันเป็นความสบายใจมากกว่าครับผมพอพอได้แบบจับตัวหรืออะไรอย่างงี้มันรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
มันสนุกดีแล้วมันก็ก็แบบอุ่นใจเราไม่ได้แบบทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจ
เออ ใช่ครับ
มันมีรู้สึกที่มันแบบติดไหมต้องเจอต้องคุยต้องหาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเรียกว่ามันเหมือนเพื่อนร่วมคู่เป็นเพื่อนร่วมคู่คิดเลยนะ
เป็นเพื่อน เพื่อนคู่คิดเออ
ตอนนี้เออเพื่อนคู่คิดเลยเพราะว่า
อืม
การทำงานต่างๆตอนนี้ครับมันมันเหมือนกับผมกับแซนต้าเจอกันบ่อยมากแล้วงานก็ร่วมกันเยอะมากๆเลย
ใช่เจอกันบ่อยแล้วยังโทรกันบ่อยอีก
มันต้องคุยกันบ่อย ใช่
ใช่เพราะว่ามันต้องคุยหลายเรื่องจริงครับช่วงนี้
แต่เดี๋ยวนี้โทรไปไม่ค่อยรับแล้วนะ
อ่า
แต่โทรกลับโทรกลับยังให้อภัยอยู่
ไม่เจอกันนานสุด
ผมไม่รับคุณรอบเดียวโถ
<laughs>
ไม่เจอกันนานสุดกี่วัน
กี่ชั่วโมงดีกว่า
ถึงวันไหมก่อนดีกว่า
สองวัน
สอง
ประมาณสองวัน
สองครับประมาณ
เพราะพอมันไม่เจอกันมัน
สองวัน
สองสามวัน
มีอะไรขาดขาดไปไหมเพราะว่ามันพอพอเจอกันตัวมันติดกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โทรหากันตลอดพี่พอไม่เจอก็โทรเราต้องคุยกันเยอะมากช่วงนี้
ทีนี้ ใช่ ใช่คือพอไม่ได้คุยนานๆผมก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรต้องคุยกับพี่อีกไหมนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะโทรไปหา
ซึ่งเรามีเรื่องคุยกันตลอดใช่ไหม
เยอะครับช่วงนี้เยอะมากเลยช่วงนี้แบบร่วมแบบช่วยคิดอยู่
มากครับ ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ไม่ใช่มีแค่เราสองคนแล้วด้วยเรามีโดมมีอย่างที่ออกมาเดินโลด
ครับ คุณเมีย
โดเมีย
แล่นรับงานกับเราแล้วด้วย
น่ารักมากก็
ครับผม
เป็นไงบ้างลูกของ
สนับสนุน
ใช่
ลูกๆ
เรา
ครับฝากฝากน้องโดเมียไว้ด้วยนะฮะผมลูกๆของเรานะฮะ
ได้ ก็เดี๋ยวเราจะมีเอ่ออีเวนต์
อ่า
เปิดตัวกันครับ
ใช่ครับ
ก็รอ
ก็
ผม
แฟนๆเราติดตามได้เนาะเราจะมีแบบ
ใช่
ใช่
น้องเมียก็มีไปกับเรา
ฝากทุกคนใช่เดี๋ยวน้องเมียไปด้วย
ได้นิสัย
เออ
ไม่ค่อยเหมือน
ไม่เหมือนเลยเหรอ
จริง
ไม่เหมือนเลย
เนี่ยอยากให้ยืนยันว่าลูกเราเรียบร้อยไหมเพราะหลายคนบอกว่าของเราคือที่สุดนะ
โอ้โห ผม
ไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
คือผมพยายามสอนลูกแล้วครับว่า
ครับ
สอนเรื่องไหนสอนเรื่องไหนเป็นพิเศษที่รู้สึกว่าเวลาเออ
พยายามแล้วสำเร็จไหม
ครับ พยายามแล้วสมมติสอนให้ไปซ้ายครับน้องไปขวา
อ้าว
อ่าไว้ต่อต้านตอนนี้ไว้ต่อต้าน
ใช่ คือจริงๆ คือพ่อกับเออป๊าป๊ากับแม่เอ้ยกับกับ
กับป๊าป๊า
กับอ่ากับ
พ่อพ่อพ่อ
daddy กับป๊าป๊า
dad daddy กับป๊าป๊า
อ่าเดี๋ยวที่กับป๊าป๊าอ่า
อ่า
ก็คือเป็นเป็นคนที่อยู่ในลู่ในทาง
เป็น อืมใช่
อยู่ใน ในกรอบ
อ๋อเหรอ
ใช่มาตลอด
ใช่ครับ
ครับผม
อ่าโอเคถ้าพูดอย่างนี้พี่ก็เชื่อ
เป็นเด็กดีมีมารยาทมาตลอด
สุดๆครับผม
อ่า
แต่ลูกอาจจะแบบ
เจอใครไหว้เจอใครไหว้
ไม่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ใช่
อ่า
แต่เรา
ลูก
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าลูก
พยายามสอน
ลูกหลุดคิวซี
ดื้อก็ต้องได้กลับไอ้นี่มาสิได้พ่อกับ
อะไรนะครับ
daddy มาป๊าป๊า daddy
น่าจะได้จากป๊าป๊าดิ
เอาจาก daddy เลยครับผม <laughs> ลูกหลุด คิว ซี อ่ะ
โอเคเลย
daddy
โอเคเลยอยู่เถอะ
แล้วนั่นก็มีก่อนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่สองสามหนึ่งสองสาม
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เลยนะ